สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับในคลิปที่สองนะครับเป็นสูตรสองเม็ดนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมสำหรับในสูตรนี้ในงวดที่แล้วนี้มาตัวเด่นวิ่งรูดนะครับนี่ครับผม ในสูตรนี้เนาะมาในตัวเด่นวิ่งรูดนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเอาศูนย์ไปวิ่งรูดก็จะเข้าศูนย์แปดตรงๆนะครับส่วนที่ผมจับคู่ให้นะครับไม่มีนะครับ เนาะมีแค่ถึงศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็หวยรัฐบาลลาวออกศูนย์แปดนะครับในเลขบนนะครับผมเนาะก็ถ้าใครเอาศูนย์ไปวิ่งรูดก็จะมีโชคลาภนะครับในสูตรนี้นะครับผม สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับผมในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับผมให้ไปที่ เก้า กับ ห้า นะครับผม สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่ เก้า นะครับ ในสูตรนี้นะครับเด่นเก้าเด่นห้าวิ่งรูดที่เก้านะครับ จับคู่ห้าก็ครับก็จะมีนะครับ จับคู่ห้าก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ ห้าเก้านะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนในเด่นเก้านะครับเด่นเก้า เด่นเก้าก็จะมีนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยในสูตรนี้นะครับหลักร้อยในสูตรนี้ ผมให้ไปที่หนึ่งนะครับหลักร้อยนะครับ หนึ่งก็จะมี หนึ่งห้าสามนะครับ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าหกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่นะครับ สี่คู่ก็จะมีห้าเก้า เก้าหก เก้าสาม แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวที่ชอบนะครับ ก็จะมี หนึ่งเก้าหก แล้วก็ หนึ่งห้าสามนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่ พี เอฟ ซี ชื่นชอบก็เอาไปลองพิจารณานะครับเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ ก่อนออกไปเนาะก็ไม่มีอะไรก็มีแต่กำลังใจดีๆนะครับที่อยากฝากให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มีโชคมีลาภกันนะครับผมเนาะนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับกราบสวัสดีครับ